มีอาการปวดสะโพกร้าวลงขาไปหาคุณหมอคุณหมอบอกว่าน่าจะเป็นกล้ามเนื้อหนีบเส้นประสาทสำหรับคนที่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นมีอาการนี้อยู่ต้องฟังคลิปนี้ครับ ก่อนจะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆคอนเทนต์ดีๆแบบนี้สม่ำเสมอนะครับถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการกายภาพง่ายๆกับบัณฑิตอีกแล้วนะครับเราอยู่ในซีรีส์ของหมอนรองกระดูกสันหลังทับเส้นประสาทนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะพูดถึงอาการปวดสะโพกร้าวลงขาที่เกิดจากปัญหาของกล้ามเนื้อหนีบเส้นประสาทครับในคนที่เป็นหมอนรองกระดูกสันหลังทับเส้นประสาทนะครับบางครั้งเนี่ยอาจจะมีกล้ามเนื้อหนีบเส้นประสาทร่วมด้วยนะครับเวลาไปรักษานะคุณหมอก็บอกว่าที่บริเวณสะโพกกล้ามเนื้อมันตึงดังนั้นสิ่งที่ควรจะต้องปฏิบัตินอกเหนือจากการบริหารหมอนรองกระดูกสันหลังให้มันเข้าที่แล้วก็คือการยืดกล้ามเนื้อที่บริเวณสะโพกครับซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการยืดกล้ามเนื้อที่ถูกต้องบริเวณสะโพกกันครับก่อนจะเข้าไปดูวิธีการบริหารนะเรามาดูเรื่องอนาโตมีกันก่อนนะอาการหมอนรองกระดูกสันหลังทับเส้นนะก็จะบริเวณนี้ครับช่วงเอวจะเห็นหมอนรองกระดูกแต่ละข้อแต่ละข้อนะครับซึ่งหมอนรองกระดูกสันหลังมีอยู่5ชิ้นเนาะตั้งแต่ L1 L2 L2 L3 L3 L4 L4 L5 L5 S1 นะครับมันจะมีอยู่5ชิ้นใช่ไหมในบริเวณที่มักจะมีปัญหาหมอนรองกระดูกทับเส้นมากที่สุดก็คือตัวล่างสุดเลย L5 S1 แล้วรองลงมาก็คือ L4 L5 ครับตัวหมอนรองกระดูกนี่จะยื่นแล้วกดทับเส้นประสาทซึ่งมันจะทำให้เรามีอาการเนี่ยปวดขาล้าวลงไปจนถึงปลายเท้าเลยนะครับหรือแล้วแต่นะทับที่บริเวณเส้นประสาทระดับใดก็จะร้าวที่บริเวณระดับนั้นครับแต่ว่าอีกกรณีหนึ่งคือกล้ามเนื้อที่บริเวณสะโพกหนีบเส้นประสาทเนี่ยมันจะไม่ได้มีปัญหาที่บริเวณหมอนรองกระดูกนะมันจะมีปัญหาที่บริเวณสะโพกครับสะโพกเนี่ยเราจะรู้สึกว่ากดเข้าไปจะรู้สึกปวดร้าวเลยหรือเวลาที่เราเดินเรายืนเนี่ยกล้ามเนื้อตรงบริเวณสะโพกมันจะมีอาการเกร็งและตึงครับถ้าเผื่อเรามีอาการพวกนี้อยู่มันจะหนีบเส้นประสาทเข้าไปหรือบางครั้งตัวกล้ามเนื้อเองเนี่ยก็จะมีอาการตึงปวดร่วมด้วยก็ได้ครับอาการพวกนี้มันจะวิ่งไปตามเส้นประสาทครับโดยส่วนใหญ่จะไปเกิดที่บริเวณน่องนะครับจนถึงปลายเท้าครับซึ่งบริเวณนี้จะเป็นบริเวณที่เส้นประสาทส่วนที่บริเวณสะโพกมันกดทับครับหรือบางครั้งนะอาจจะเป็นกล้ามเนื้อที่บริเวณสะโพกมันเกร็งอย่างที่บอกนะแล้วมันก็จะปวดร้าวลงไปได้ดังนั้นวิธีการรักษาของเรานะครับเราก็จะต้องไปเน้นเรื่องของการยืดกล้ามเนื้อครับแต่เราจะต้องยืดยังไงไม่ให้ก้มหลังนะเพราะว่าถ้าเผื่อมีหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทอยู่แล้วเราไปยืดโดยท่าก้มหลังมันก็อาจจะทำให้ตัวหมอนรองกระดูกมันปลิ้นซึ่งมันจะย้อนแย้งกันในการรักษานะครับทีนี้มาดูท่าบริหารกันนะครับท่าที่1นะให้คนไข้นอนราบแบบนี้ครับ เน้นเอาขาข้างที่มีอาการตึงปวดนะครับเป็นหลักเลยนะส่วนขาข้างจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าทำร่วมกันอาการก็จะบรรเทาได้ดีขึ้นครับวิธีการครับให้กอดเข่าข้างที่มีอาการปวดนะครับขึ้นชิดอกก่อนนะครับแบบนี้ข้างเดียวนะครับกอดค้างไว้จะยืดที่บริเวณสะโพกทางด้านหลังตรงนี้ ค้างไว้นับ1ถึง20ทำ3ถึง5รอบนะครับ ท่าต่อมานะครับเราจะทำการยืดเหมือนเดิมนะครับกอดเข่าขึ้นมาทีนี้ให้ทะแยงหาหัวไหล่ด้านตรงข้ามนะครับกอดค้างไว้ให้เข่าเนี่ยหาไหล่ด้านตรงข้ามแบบนี้นะครับจะรู้สึกตึงที่บริเวณสะโพกทางด้านข้างนะครับค้างไว้นับ1ถึง20ครับทำ3ถึง5รอบเช่นเดียวกันครับ ท่าต่อไปนะครับเราจะทำการยืดที่กล้ามเนื้อชั้นลึกเลยครับทีนี้ให้คนไข้ชันเข่าขึ้นมา2ข้างครับขาข้างที่มีอาการปวดไขว่ห้างเป็นเลข4ในลักษณะนี้ครับอีกข้างหนึ่งสอดมือเข้าไปกอดเข้าหาตัวเองนะครับจะตึงที่บริเวณสะโพกด้านนี้เลยนะครับค้างไว้นับ1ถึง20ครับทำ3ถึง5รอบเช่นเดียวกันนะครับ ท่าต่อไปนะครับให้คนไข้นะครับชันเข่าขึ้นมาตั้งฉาก 90 องศาแบบนี้นะครับพร้อมกับบิดลำตัวมาทางด้านข้างนะครับมือกดที่บริเวณหัวเข่านะครับอีกตัวนะครับบิดไปทางด้านข้างมันจะยืดที่บริเวณสะโพกแล้วก็บริเวณหลังส่วนล่างนะครับท่านี้ต้องระวังนิดนึงสำหรับคนที่มีอาการปวดหลังร้าวลงขาแบบรุนแรงนะหรือว่าที่มันแบบกระตุ้นง่ายมากเนี่ยอย่าเพิ่งทำแต่ว่าถ้าเผื่อเป็นนานแล้วทำท่านี้จะดีมากนะครับค้างไว้นับ1ถึง20ครับทำ3ถึง5รอบนะครับ สำหรับท่าสุดท้ายนะครับให้เราทำแบบนี้ครับเอาขาข้างที่มีอาการปวดพาดไปที่เตียงแบบนี้นะครับพร้อมกับก้มตัวไปข้างหน้านิดหน่อยนะครับหลังแอนไว้แล้วก็ค่อยๆเหยียดขา หย่อนขาข้างซ้ายลงให้ต่ำนะครับจะยืดที่บริเวณสะโพกทางด้านที่เราเอาขาวางที่เตียงครับค้างไว้นับ1ถึง20นะครับ แล้วขาลงแล้วทำใหม่ 3-5 รอบครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการบริหารกล้ามเนื้อที่บริเวณสะโพกนะใครที่มีอาการปวดสะโพกจากอาการกล้ามเนื้อเกร็งหรือกล้ามเนื้อหนีบเส้นประสาทก็ใช้ท่าพวกนี้ได้พอเป็นไอเดียนะครับจริงๆมีหลายท่านะแต่อย่างที่บอกครับหลังนะมันจะต้องไม่ก้มครับหรือว่าถ้ามันคู้เข่าขึ้นมามากเนี่ยมันอาจจะทำให้ตัวหมอนรองกระดูกสันหลังเนี่ยมันเคลื่อนได้เราอาจจะทำท่าพวกนี้ได้ในกรณีที่อาการมันเริ่มดีขึ้นมากๆแล้วเราจะลองยืดมันก็จะช่วยลดอาการปวดได้ครับอย่างไรก็ตามนะครับถ้าใครที่มีอาการเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทแล้วก็ยังมีอาการปวดสะโพกร้าวลงขาจากกล้ามเนื้อหนีบเส้นประสาทหรือกล้ามเนื้อตึงแนะนำให้พบนักกายภาพบำบัดเพื่อวางแผนการรักษาร่วมด้วยนะครับ สำหรับซีรีส์ของหมอนรองกระดูกสันหลังนี้ยังไม่จบนะครับยังมีอีกหลายอาการที่มันเกี่ยวข้องกับอาการปวดจากหมอนรองกระดูกทับเส้นนี่แหละ เราจะยังนำเสนออยู่ ถ้าท่านไหนมีคำถามอยากให้เราเอามาเป็นรีวิวเป็น 10 คำถาม ตอนท้ายรายการก็สามารถทิ้งคำถามไว้ข้างล่างได้เลยนะครับสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบวิธีการดูแลตัวเองแบบนี้ฝากกดติดตามพวกเราในทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะทาง Facebook TikTok หรือว่าทาง LINE นะครับ ชื่อบัณฑิตกายภาพครับ และในทาง YouTube นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราด้วยนะครับ ในช่องบัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกครับ ส่วนท่านใดที่อยากจะได้รับคำแนะนำอยากปรึกษาอยากพบนักกายภาพบำบัดสามารถปรึกษาพวกเราได้ที่บัณฑิตคลินิกกายภาพบำบัดทั้ง 4 สาขานะครับที่ขึ้นอยู่ทางด้านข้างนี้ครับ โดยสามารถโทรจองคิวรักษาได้ที่หมายเลข 0853699977 ครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ